หนึ่ง สอง สาม สี่
เพิ่นออกกำลังกายนะครับ อันนี้
หก เจ็ด
บำบัด กายภาพบำบัดแขนนะครับ
10
เพราะแขนฝั่งนี้แม่ยายเพิ่น
สอง สาม สี่
เพิ่นใส่บ่ค่อยได้นะครับ
โอ้ย
ยุง ยุง
ไปแล้ว
ยุงไปเบิดแล้ว
คือขา หนึ่ง
เท่าไหร่แล้ว
11
11
สอง 13 สี่ 15 16 17 18 19 20 21 สอง
สองแล้วเท่าไหร่
สาม 24 25 26 27
50 เด้อ
28
50 เทื่อบ่
เก้า 50
แม่ขี้โกง 29 แล้วก็ 30 มัน 29 50
30 31 32 33 34 35 36
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ
38 39 40
อีก 10 เทื่อ
41 42 13
สู้ๆ
44 45 16 17 18 19 50
เย้ สุดยอด ไปได้คำไงวะ อันนี้สะแขนก็สิเซาแล้วเด้สะ ใส่ได้คักแหละ เฮ็ดทุกมื้อ
หนึ่ง
นี่ โอ้ ฝั่งนี้มานี่ เอาลองเบิ่งดู 50 เทื่อ
สาม
เป็นหยังก่อน
โอ้ ฝั่งนี้แข็งแรงครับนี่ ฝั่งนี้เพิ่น
แรง หก
ปกติแขนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นบางอย่างนี่
เก้า
เพิ่นใช้บ่ได้เลยเด้อครับ พัฒนาขึ้นแล้วครับ
สอง
อันนี้คือแขนที่ใช้ได้ปกติครับ
15
ออกกำลังกายทุกวันนะครับ มาอยู่นำลูกเขยนำลูกสาวทั้งนี้ต้องให้เฮ็ดซุมื้อ
ก็ 40
บ่เฮ็ดบ่ได้ ต้องอยากให้เซา
สาม 14 15 16 17 18 19 20
โอ้ ยอด เอาฝั่งนี้อีกบ่
หนึ่ง
เอา
สอง
ฝั่งเก่าไหม
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอ้ พักก่อน
ตอนเรายกแขนขึ้นนะ ยกขวดนะ
พักก่อน พักก่อน โอเค สู้ๆ ครับ
สู้
สู้ๆ เมื่อยบ่ครับ
สู้ๆ
โหล่า สู้ๆ
ข้างคุณ ข้างคุณ
สู้ๆ
โอ้